สิ่งที่ส่งผลต่อมาจากการที่เราโปรตีนรั่ว ก็คือเราจะขาดโปรตีนที่ชื่อว่าโปรตีนอะบูมินไอโปรตีนตัวนี้นะครับคือโปรตีนที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าโปรตีนตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยไม่บวม มันจะช่วยในการเอาของเสียออกจากเม็ดเลือดแดงให้กับเราพูดง่ายๆว่าเม็ดเลือดแดงสามารถคายของเสียออกได้ง่ายได้ดี แล้วก็ทำการลำเลียงวิตามินเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกาย ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราขาดอะบูมิน จะไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมคนเป็นไตทำไมถึงบวม จะเกิดการบวมช่วงแรกๆก่อนก็คือ น้ำมันจะลงไปที่ต่ำก่อนก็คือ เราจะไปบวมที่เท้าก่อน เท้าเราเนี่ยมันบวมมันจะกดบุ๋มพอมันกดบุ๋มเสร็จปุ๊บแล้วมันจะไม่เด้งกลับสังเกตไหมครับมันจะเป็นรูปนิ้วมือเราเลยเนาะหรืออาจจะเด้งกลับช้าๆพอเท้าบวมเสร็จหน้าแข้งมันจะบวมถูกไหมหน้าแข้งด้านหน้าเลยแหละหน้าแข้งที่มันแข็งๆเนี่ยมันจะบวมกดไปมันก็จะบุ๋มแล้วท้องก็จะบวม สุดท้ายจะเกิดภาวะที่เรียกว่าน้ำท่วมปอดนั่นเอง
ใครที่รู้สึกคลิปนี้มีประโยชน์หรือมีปัญหาเรื่องโรคไตความดันเบาหวาน ก็มาดูไลฟ์สดที่มุมนี้ได้เลย ใครต้องการปรึกษาคอมเมนต์มาก็ได้ เป็นปัญหาโรคอะไรเนี่ย ผมจะทำคลิปคอยตอบให้ แล้วอย่าลืมฝากกดแชร์มุมนี้ให้ด้วยนะครับ